สวัสดีค่ะ รัชกรคูหาทองเจริญนะคะ นักประชาสัมพันธ์กรมอนามัยนะคะ วันนี้มีข่าวกรมอนามัยมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ในช่วง 1 เมษายนถึง 8 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย พบว่ามีผู้ติดเชื้อประมาณ 700,000 กว่าราย และผู้สูงอายุติดเชื้อประมาณ 56,000 กว่ารายนะคะ และมีผู้ติดเชื้อที่เป็นผู้สูงอายุที่เสียชีวิตเนี่ยสูงถึง 65.2% จากจำนวนผู้เสียชีวิตโควิดทั้งหมดนะคะ ทีนี้การติดเชื้อของผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุมาจากการสัมผัสผู้ติดเชื้อในครอบครัว แล้วก็ ผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุในสถาน ประกอบการดูแลผู้สูงอายุ จึงกรมอนามัยจึงอยากย้ำให้ผู้ดูแลผู้สูงอายุ ในสถานประกอบการและ ดูแลที่บ้านเนี่ยควรปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด หากพบว่าตัวเองมีความเสี่ยงหรือไปพื้นที่เสี่ยง ควรจะเอา แอนติเจน test kit มาตรวจประมาณทุกๆ 7-14 วันนะคะ เพื่อเป็นการลดการติดเชื้อและแพร่เชื้อโควิดไปยังผู้สูงอายุได้ ขณะที่ผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านก็ต้องปฏิบัติตัวตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเช่นกัน เพื่อลดการติดเชื้อและแพร่เชื้อดังนี้ 1 คืองดจัดกิจกรรมรวมกลุ่มในบ้าน งดการกินอาหารร่วมกัน จำกัดการเยี่ยมผู้สูงอายุกรณีผู้เยี่ยมที่มาจากพื้นที่เสี่ยง 4 สวมหน้ากากตลอดเวลาที่อยู่ร่วมกับผู้อื่น 5. ทำความสะอาดสถานที่และพื้นผิวที่สัมผัสร่วมบ่อยๆ 6. บุคคลในครอบครัวล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์ 7. จัดให้มีระบบระบายอากาศในห้องพักที่ถ่ายเทอากาศได้ดี และ 8. กำหนดสัดส่วนผู้ดูแลต่อผู้สูงอายุให้ลดน้อย เท่านี้นะคะ ก็จะช่วยลดการแพร่กระจายการติดเชื้อ และก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุของเราเนี่ย มีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยโควิด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รัชกรคูหาทองเจริญนักประชาสัมพันธ์กรมอนามัยนะคะ วันนี้กรมอนามัยของเรามีข่าว เตือนฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ในอาหารไม่ช่วยฆ่าเชื้อโรค แนะให้ใช้วิธีปรุงสุกปลอดภัยกว่านะคะ จากกรณีที่มีประชาชนบางกลุ่ม มีความเข้าใจผิดว่าแอลกอฮอล์ประเภทเหล้า หรือสุราและแอลกอฮอล์ food grade สามารถนำไปฉีด อาหารฆ่าเชื้อโรคหรือเชื้อโควิด -19 ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยแอลกอฮอล์ food grade ไม่ได้ใช้เพื่อการกินโดยตรง แต่มักใช้ในการผลิตอุตสาหกรรมประเภทเวชสำอาง อาหารรวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และส่วนมากความเข้มข้นจะน้อยกว่า 70% จึงไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ จากข้อมูลขององค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริการะบุว่าความเสี่ยงจากการติดเชื้อผ่านทางอาหารและภาชนะบรรจุอาหารนั้นมีค่อนข้างต่ำดังนั้นเพื่อความปลอดภัยแนะนำให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเลือกกินอาหารที่สดใหม่ปรุงสุกด้วยความร้อนอุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียสขึ้นไป หรือนานกว่า 5 นาทีและ ใช้ช้อนกลางส่วนตัวด้วย ที่สำคัญคือปฏิบัติ ตามมาตรการ DMHTT ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะคะ จะทำให้ประชาชนมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ ถ้า ประชาชนมีความสงสัยหรือมีรายละเอียดที่อยากถามเพิ่มเติมเนี่ยหรือเข้าไปดูข้อมูลข่าวฉบับเต็มเนี่ยก็ สามารถเข้าไปดูในเพจกรมอนามัยได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ราชกรคูหาทองเจริญนะคะนักประชาสัมพันธ์กรมอนามัยนะคะวันนี้มีข่าวมาเล่าของกรมอนามัยนะคะ แนะ 5 เทคนิคจูงใจให้เด็กแปรงฟันอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ ทีเนี้ยจากระบบฐานข้อมูลด้านสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยในปี 2564 นะคะพบว่าเด็กอายุ 3 ปี และ 12 ปีเนี่ยมีฟันผุมากกว่าร้อยละ 25 สาเหตุหลักก็จากการที่เด็กนั้นเขากินพวกอาหารหวานแล้วก็ขาดการดูแลในเรื่องของสุขภาพช่องปาก ทางกรมก็อยากให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยช่วยฝึกลูกแปรงฟันด้วยสูตร 222 นั่นก็คือแปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์อย่างน้อยวันละ 2 ครั้งนะคะเช้าและก่อนนอนและแต่ละครั้งในการแปรงก็คือใช้เวลาอย่างน้อย 2 นาทีและหลังจาก 2 ชั่วโมงไปแล้วไม่ควรกินอาหารหรือเครื่องดื่ม หลังแปรงฟันเลยนะคะ แล้วก็เทคนิค 5 เทคนิคที่จะจูงใจให้เด็กแปรงฟันเป็นประจำนั้นก็คือ ชวนลูกซื้อแปรงสีฟันด้วยกันนะคะให้ลูกเลือกแปรงสีฟันขนนุ่ม มีลายการ์ตูนที่เด็กชอบอะค่ะแล้วก็ เทคนิคที่ 2 กำหนดเวลาแปรงฟัน ให้ชัดเจนตกลงกับลูกว่าวันละ 2 ครั้งเช้าและก่อนนอนเทคนิคที่ 3 ก็คือเลือกใช้ยาสีฟันฟลูออไรด์และมีรสชาติที่ลูกชอบเทคนิคที่ 4 ช่วงเวลาแปรงฟันเนี่ย ให้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขก็คือเปิดเพลงไปด้วยในระหว่างแปรงฟันหรือเปิดคลิปวิดีโอเรื่องโปรดเพื่อกระตุ้นให้ ลูกนั้นมีความสนใจนะคะและในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วงนี้ผู้ปกครองควรฝึกแปรงฟันกับลูกเนี่ยแบบมีระยะห่างแล้วก็แยกใช้อุปกรณ์การแปรงฟันทั้งหมดได้แก่แปรงสีฟันยาสีฟันผสมฟลูออไรด์แก้วน้ำบ้วนปากเฉพาะบุคคลไม่ปะปนกันนะคะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ครอบครัวเดียวกันก็ตาม แล้วก็ทำความสะอาดอ่างบ้วนล้างอ่างบ้วนน้ำก็คืออ่างล้างหน้านั่นแหละหลังแปรงฟันทุกครั้งเนี่ยเพื่อลดการกระจายเชื้อโควิด -19 นะคะ แล้วก็ที่สำคัญควรเลือกฟลูออไรด์ที่มีความเข้มข้น 1,000 ppm ที่มีเครื่องหมายรับรองจากอย.นะคะ แล้วก็พยายามเลือก ขนาดการบีบของยาสีฟันให้เหมาะสมกับอายุของเด็กด้วย ก็ยังไงไปติดตามข่าวละเอียดเต็มๆเนี่ยที่เพจกรมอนามัยได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะรัชกรคูหาทองเจริญนักประชาสัมพันธ์กรมอนามัยนะคะวันนี้มาเล่าข่าว กรมอนามัยเป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ ก็คือเป็นข่าวของ ผู้ที่กักตัว 14 วันหลังจะออกมาจากโรงพยาบาลแล้วต้องกักตัว 14 วันนะคะก็อยากให้ เพื่อนบ้านหรือคนในชุมชนเนี่ยไม่รังเกียจแล้วก็ให้ความร่วมมือเพราะเนื่องจากว่าเขารักษาตัวหายแล้วนะคะ ก็คนที่ออกมากักตัวเนี่ยจะต้องปฏิบัติตน ดังนี้ก็คืองดออกจากบ้านทุกกรณีจนกว่าจะครบ 14 วัน แยกห้องนอนจากผู้อื่นถ้าไม่มีห้องนอนแยกเนี่ยให้นอนห่างจากผู้อื่นประมาณ 3-5 เมตรนะคะ แล้วก็ห้องก็ต้องเป็นห้องที่เปิดระบายอากาศตลอดเวลาข้อที่ 3 ก็คือถ้าแยกห้องน้ำได้ควรแยกแต่ถ้าห้องน้ำแยกไม่ได้ให้ใช้เป็นคนสุดท้ายและหลังจากใช้แล้วเนี่ยให้ฆ่าเชื้อโรคด้วย และข้อที่ 4 สวมหน้ากากตลอดเวลาเมื่อต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นข้อที่ 5 ล้างมือด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ ข้อที่ 6 ไม่กินอาหารร่วมกับผู้อื่นข้อที่ 7 หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับ ผู้อื่นในระยะไม่เกิน 2 เมตร หากต้องพบปะพูดคุยกันก็คือต้องสวมหน้ากากตลอดเวลานะคะ 8 ดื่มน้ำให้สะอาดเพียงพอรับประทานอาหารให้มากที่สุด นะคะแล้วก็เป็นอาหารที่สุกสะอาดมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ และถ้าหากมีอาการป่วย ไข้สูงไอมากเหนื่อยหอบ ให้รีบไปโรงพยาบาลทันทีและระหว่างเดินทางก็ยังคงต้องสวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลา สำหรับผู้ที่กักตัวครบ 14 วันแล้วเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกับคนในบ้านได้ตามปกติโดยไม่ต้องตรวจเชื้อซ้ำ แต่ยังคงสวมหน้ากาก ตลอดเวลาล้างมือสะอาดเว้นระยะห่างหลีกเลี่ยงการไปสถานที่แออัด และสถานที่ที่ระบายอากาศไม่ดี นะคะ ก็ขอฝากข้อมูลข่าวดีมีสาระประโยชน์นี้ไว้นะคะแล้วเดี๋ยว ในใต้ โพสต์ในคอมเมนต์นะคะจะเอาลิงก์ข่าวรายละเอียดเนี่ยไปวางไว้ให้เพื่อนๆเข้า คลิกเข้าไปชมข่าวได้ ในเว็บของกรมอนามัยหรือถ้าใครเป็นแฟนเพจของกรมอนามัยอยู่แล้วเนี่ยเข้าไปดูที่เพจกรมอนามัยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะรัชกรคูหาทองเจริญนักประชาสัมพันธ์กรมอนามัยนะคะกลับมาพบกับ EP ที่ 5 นะคะเล่าข่าวกรมอนามัยนะคะ ในช่วงสถานการณ์แพร่ของโรคโควิด -19 เนี่ยยังมีกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เนื่องจากว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีภูมิคุ้มกันลดลงตามวัยใช่ไหมคะก็อยากจะให้ลูกหลานหรือผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ย เฝ้าระวังแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานโรคความดันสูงโรคปอดโรคมะเร็งเนี่ยจะต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ ทีนี้ก็ควรจะมีการ เสริมด้วยการทานอาหารเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันให้กับผู้สูงอายุใช่ไหมคะโดยใน1วันเนี่ยก็อยากให้ผู้สูงอายุเนี่ย ทานอาหารที่สัดส่วนที่เหมาะสม มีผักผลไม้เป็นประจำแล้วก็รวมถึงออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ก็จะช่วยเสริมภูมิต้านทานได้ ทีนี้1วันเนี่ยผู้สูงอายุควรกินอาหารครบ5หมู่ โดยแต่ละหมู่ให้มีความหลากหลายเน้น กินอาหารที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเช่นปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดมันนะคะและไข่นมอาหาร ทะเลถั่วต่างๆเห็ด ผักผลไม้หลากสีแล้วก็ เน้นเลยนะคะลดอาหารหวานมันเค็ม และก็ดื่มน้ำเปล่าสะอาดอย่างน้อย 8-10 แก้ว แล้วก็ควรจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีสัญลักษณ์ทางเลือกเพื่อสุขภาพนะคะ สำหรับการจัดอาหารสำหรับผู้สูงอายุนะคะก็ ควรจะมี ความอ่อนนุ่มเคี้ยวแล้วกลืนง่ายนะคะแล้วก็พยายามแบ่งมื้ออาหารเนี่ยออกเป็นหลายๆมื้อ เพิ่มอาหารว่างเพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับอาหารได้เพียงพอนะคะแล้วก็รสชาติไม่ควรจะเป็นรสจัด อาจจะเสริมเครื่องเทศสมุนไพรเพิ่มกลิ่นรสชาติเพื่อช่วยกระตุ้นความอยากอาหารของผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็อาหารจะต้องปรุงสุกใหม่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ดื่มนมรสจืดนมพร่องมันเนย วันละ1 ถึง 2 แก้ว หากผู้สูงอายุบางท่านที่แพ้นมนะคะก็สามารถเลือกโยเกิร์ต รสธรรมชาติน้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญผู้สูงอายุที่ติดเตียงเนี่ย ก็ต้องจัดให้อยู่ในท่านั่งหรือท่านอนที่ศีรษะสูงโดยผู้ดูแลควรปรับ 45-90 องศาก่อนเริ่มกินอาหาร เพื่อป้องกันการสำลักนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกท่านไปตามอ่านรายละเอียดข่าวได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะหรือเพจที่กรมอนามัยก็ได้ขอบคุณค่ะ